สี่ทักษะที่สร้างรายได้หลักแสนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีคนถามผมมาว่าคุณหมอช่วยอัปเดตหน่อยปีก่อนคุณหมอทำห้าอาชีพนะครับที่สร้างรายได้นะครับหลักแสนในปี สองพันยี่สิบ ขออัปเดตหน่อยนะผมก็จะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับข้อที่หนึ่งคืออาชีพเกี่ยวกับการขายแล้วก็การตลาด ช่วงปีนี้เป็นอะไรที่หลายคนเห็นชัดมากๆเลยว่าตลาดออฟไลน์นะครับหรือว่าคนที่มีร้านค้าเนี่ยโหขายสินค้ายากมากเพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาปี หกสาม ปี หกสี่เนี่ยเป็นช่วงที่มีการระบาดของ Covid ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่สามารถนำการขายกับการตลาดเนี่ยเข้าไปอยู่ในออนไลน์ได้นะโอ้โหยอดขายถล่มทลายมากๆเลยผมเห็นเพื่อนหลายๆคนนะครับจากตอนแรกขายออฟไลน์อย่างเดียวขายไม่ได้ใช่ไหมมาขายในออนไลน์แล้วโอ้โหขายดีกว่าขายในออฟไลน์อีกอะโหคนแบบสั่งซื้อกันกระหน่ำมากเลยบางคนนี่วันเดียวนี่เป็นพันออเดอร์เลยผมบอกโหพี่พันออเดอร์เหรอเขาบอกใช่เขาบอกเขาใช้แอดมินเยอะมากเลยนะครับแล้วก็คนแพ็คของเนี่ยเยอะมากเลยแล้วเขาก็บอกว่ามันทำได้ง่ายกว่านะครับหลายคนบอกว่าการทำการตลาดคืออะไรผมสรุปง่ายๆอย่างนี้ครับการทำการตลาดก็คือการที่เราดึงดูดให้คนสนใจสินค้าของเรา การขายคืออะไรในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับการขายคือการนำเสนอสิ่งที่ดีให้กับผู้คนในการเลือกดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยมีทักษะนะครับสองทักษะนี้ที่เราสามารถฝึกได้อย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะเก่งเกี่ยวกับการยิง ad บางคนอาจจะเก่งเกี่ยวกับ ไลน์ Official บางคนอาจจะเก่งเกี่ยวกับการขายสินค้าใน TikTok บางคนอาจเก่งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์พวกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งถ้าเราฝึกทักษะเหล่านี้นะครับมันจะช่วยทำให้เราสามารถมีรายได้ที่สองนะครับนอกจากงานประจำได้แล้วทักษะเหล่านี้มีมูลค่าเป็นแสนต่อเดือนผมบอกได้เลยทักษะที่สองคือนักวางระบบออนไลน์หลายคนบอกระบบออนไลน์ ยกตัวอย่างแบบง่ายๆแบบนี้นะครับคืออย่างเช่นหลายคนบอกว่าเปิดเพจไม่เป็นน่ะเนื่องจากผู้ประกอบการบางคนเนาะทำ เอส เอ็ม อี อยู่ก็จริงอะแต่ว่าเป็นแบบออฟไลน์แล้วพอวันหนึ่งอยากจะเปิดเพจ Facebook ทำไม่เป็นทำ ไอ จี ไม่เป็น TikTok ไม่เป็นทำ ไลน์ Official ไม่เป็นยิง ad ไม่เป็นนะเนี่ยถ้าเราสามารถวางระบบให้เขาทำง่ายๆว่าเออเนี่ยเซตระบบให้เสร็จเลยนะสอนเลยว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้กดแบบนี้นะครับโอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าการแค่สอนในการสร้างเพจสวยๆหรือบางบริษัทนะสร้างให้เลยบางบริษัทนี้สร้าง Facebook ให้เลยสร้าง ไอ จี ให้เลยสร้างทุกแพลตฟอร์มให้เลยบางบริษัทสร้างเว็บไซต์ให้เลยด้วยซ้ำนะแล้วบางคนนะสามารถนะสอนวิธีการอ้าวรู้แล้วว่าขายยังไงนะบางคนสามารถสร้างระบบหลังบ้านว่าเนี่ยถ้ามีคนสั่งสินค้าเสร็จปุ๊บต้องทำลำดับขั้นยังไงนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหลังบ้านนะครับหลังบ้านเป็นแบบนี้สมมุติมีคนสั่งหนังสือผมนะหนังสือเล่มนี้อ่ะนั่งเฉยๆก็ผอมได้นะครับสมมติมีคนพิมพ์มาแล้วบอกว่าสนใจสนใจเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบหลังบ้านคือทำยังไงให้เรา รับชำระจากลูกค้าแล้วเสร็จปุ๊บได้ที่อยู่ลูกค้าส่งสินค้าไปเช็คสต็อกแล้วสั่งสินค้ามาเพิ่มนี่คือระบบหลังบ้านที่เป็นระบบที่ถ้าใครทำได้นะผมบอกมูลค่ารายได้ในการดูแลระบบแบบนี้เดือนหนึ่งเป็นแสนได้เลยนะครับดูแลไม่ต้องกี่เจ้าหรอก สองสาม เจ้าเนี่ยนะครับรวมๆกันเนี่ยเราอยู่บ้านนะเราทำพวกนี้ได้นะเป็นแสนนะครับหรือบางคนเนี่ยสอนไลฟ์สดสอนไลฟ์ขายสินค้าหรือบางคนนะทำแค่ระบบภาษีออนไลน์แค่นี้ก็รายได้เป็นแสนแล้วผมมีลูกศิษย์หลายคนเลยนะครับที่เขาเป็นนักบัญชีนะครับดูแลภาษีแบบนี้แค่ดูแลภาษีอะเฉพาะวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะ Shopee ขายสินค้าวันเดียวได้ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขนะประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วคิดดูแล้วกัน หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยถ้ามีร้านค้าวันนั้น หนึ่งพัน ล้านโอ้โห หนึ่งพัน ล้านอยู่ในประเทศไทยอะนะครับแล้วเราแค่ไปดูแล เอส เอ็ม อี เล็กๆเหล่านี้ที่ทำออนไลน์นะครับสัก สี่ห้า เจ้าเราก็มีรายได้ในการดูแลภาษีออนไลน์ไปแบบโอ้โหถ้าเขายังขายได้สิบปีก็มีรายได้สิบปีอะเดือนหนึ่งรายได้หลักแสนเนี่ยสำหรับคนที่เข้าใจเรื่องภาษีและการบัญชีนะเป็นเงินที่จับง่ายมากข้อที่สามคือครูออนไลน์ผมไม่ได้หมายถึงว่าครูที่สอนตามโรงเรียนนะครับวิธีการต้องดัดแปลงก็คือทำยังไงก็ได้เรามีความรู้อะไรเราก็เอามาใส่ในออนไลน์อย่างเช่นผมมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับเปิดเพจขึ้นมาเพื่อสอนเกี่ยวกับการใช้ Facebook แบบ Advanced เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเขาสอนเกี่ยวกับการแต่งหน้าออนไลน์เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเขาสอนภาษาอังกฤษออนไลน์เพื่อนอีกคนหนึ่งสอนเกี่ยวกับการทำเอกสารเกี่ยวกับพวกวีซ่าไปต่างประเทศแล้วสอนทางออนไลน์สังเกตไหมครับว่าถ้าเราเป็นครูชนิดที่ไม่ต้องจบครูก็ได้แค่มีความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างแล้วเอามาสอนในออนไลน์เขาเรียกว่าครูออนไลน์ในภาษาของผมนะเราก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนโดยที่อยู่ที่บ้านซึ่งอาจจะใช้แค่มือถือเครื่องเดียวกับขาตั้งกล้องแล้วก็ไมค์ก็แค่นั้นเองนะครับข้อที่สี่ก็คือเป็นนักแก้ปัญหาอันนี้สามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีอะผมบอกได้เลยอยู่ได้เป็นร้อยปีรายได้มากที่สุดของบริษัทผมนะคนที่มีรายได้สูงที่สุดเลยคือใครรู้ไหมคือคนที่คอยมาแก้ปัญหาให้ผมนะครับแบบ day to day คือวันต่อวันอย่างเช่นวันนี้สินค้าหมดมีคนสั่งให้วันนี้นะครับลูกน้องลาหนึ่งคนต้องเอาใครมาแทนในตำแหน่งนี้เพื่อให้มันสามารถดำเนินธุรกิจไปได้วันนี้นะครับไฟดับทำยังไงดีให้ระบบมันสามารถทำได้เนี่ยคนที่ทำแบบนี้นะครับผมเรียกว่า ซี อี โอ บริษัทผมเลยผมให้ตำแหน่งนี้เลยนะเป็น ซี อี โอ ตัว C ตัว E ตัว O อ่ะ ซี อี โอ ตัวใหญ่ๆเลยนะถ้าใครสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ผมบอกได้เลยว่าคนที่แก้ปัญหาในบริษัทแบบนี้นะครับได้รายได้มากที่สุดในบริษัทผมบอกได้เลยไม่ใช่หลักแสนอย่างเดียวอาจจะมากกว่าหลักแสนก็ได้ผมบอกได้เลยนะครับดังนั้นสี่อาชีพที่ผมบอกไปหรือสี่ทักษะที่ผมบอกไปทุกคนสามารถทำได้ เริ่มต้นจากสิ่งที่เราเรียนมาแล้ว แล้วค่อยๆต่อยอดเพิ่มทักษะใหม่ๆ แล้วเราจะมีรายได้ที่สองหลักแสนบาทต่อเดือน ซึ่งอาจจะแซงรายได้จากงานประจำก็ได้ ใครชอบไอเดียแบบนี้สามารถแชร์ได้นะ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอยากจะออกจาก comfort zone แย่แล้ว ลองเอาคลิปนี้ให้เขาฟัง จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้หลักแสนเป็นเรื่อง เล็กน้อยเหมือนดีดนิ้ว รักทุกคนนะครับ ผมหมอทีมขอให้คลิปนี้นะครับไปถึงคนเยอะๆ แล้วก็ทำให้คนที่ฟังผมเนี่ยมีรายได้หลักแสนต่อเดือนขึ้นไปทุกคน แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ